ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของลิงใน patch ปัจจุบันสายดูดเลือด สิบ เม็ดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดูดเลือด สิบ เม็ดมันจะแตกต่างยังไงกับ Assassinate สิบ Spirit สิบ หรือว่าดูดเลือด ห้า เม็ดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับแต่ก่อนเข้าไปดูครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันเยอะๆหน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็อยากดูตัวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับเดี๋ยวถ้าทำทันเดี๋ยวจะทำลงให้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตามกันครับขอบคุณครับต่อมาครับก่อนเข้าไปดูในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงเนี่ยผมขอมาแนะนำในส่วนของการ combo แบบง่ายๆก่อนเลยแล้วกันว่าเฮ้ยลิง combo ไงดีถึงแบบ damage จะแรงสุดนะครับอันแรกเลย damage แรงสุด combo ไงนะครับก็คือหลังจากลิงใช้ skill ไปเห็นว่ามันจะมี passive passive เนี่ยเวลาตีมันจะแรงขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาใช้ skill ครับก็แนะนำว่า สอง ตี หนึ่ง ตีหรือ หนึ่ง ตี สอง ตีไปก่อนแล้วค่อยใช้ ulti เพราะว่าเราเอาเนี่ยเราเอา Devil Awakening มานะครับ Devil Awakening เนี่ยเวลาเปิด ulti ปุ๊บมันจะรี cooldown สกิลหนึ่งสกิลสองให้แบบเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าจะเอา damage แรงสุด หนึ่ง ตี สอง ตีหรือ สอง ตี หนึ่ง ตีแล้วค่อยใช้ ulti ประมาณนี้ครับ combo แรงสุดก็ไปแล้วเนาะหนึ่งตี สอง ตี สอง ตี หนึ่ง ตี ulti ตีนะครับประมาณนี้แล้วก็อีก combo หนึ่งครับก็จะเป็น combo สำหรับการล้วงตัวละครที่อยู่ไกลออกไปแล้วเราล้วงไม่ถึงนะครับอยู่ไกลออกไปแล้วล้วงไม่ถึงเช่นอะไรหายตัวแบบเนี้ย จะถึงละเผยตัวก่อนศัตรูเห็นศัตรูกระโดดหนีศัตรูวิ่งหนีถูกป่ะแต่ว่าอีก combo เนี้ยก็จะเป็นแบบหายตัวแล้วกระโดด skill สองแล้วตีเลยนะครับแล้ว ulti ตีเลยมันจะไม่ใช่แบบต้องหนึ่งตีก่อนสองตีก่อนอะไรแบบเนี้ยนะครับคือแบบเข้าไปใกล้ตัวตีปุ๊บ ulti ตีปุ๊บแล้วก็ไล่ตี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 ไล่ฆ่าไปเลยนะครับเอ่อ combo นี้เนี่ยใช้กับตัวละครที่บางๆพวก carry mage หรือว่าตัวละครที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรามั่นใจว่ามันตายชัวร์นะครับ combo นี้เนี่ยจะกินง่ายกว่านะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยไม่ต้องใช้ หนึ่ง สอง ก็ได้สมมติอยู่ใกล้ๆแต่ศัตรูเนี่ย skill หนีเยอะพวกนาครอสพวกเอ่อแพนด้าอะไรเงี้ยที่หนีเก่งเนี่ยอาจจะเป็นแบบเปิดด้วยสองหรือหนึ่งก็ได้นะคือใช้ skill หนึ่งทีตีหนึ่งครั้งแล้วเปิด ulti แม่งเลยนะครับให้มันไม่หนีอ่ะแบบนี้ ตีปุ๊บ ulti แม่งเลยแล้วตีปุ๊บปุ๊บคือไม่ต้องเอา Devil Awakening ให้คุ้มที่สุดก็ได้แต่เอาให้หยุดตัวละครที่มันสามารถวิ่งหนีเราได้เร็วก่อนนะครับมันจะได้แบบขาตายแล้วโดนเราฆ่าตายตามตีนตามกระบองไปนะครับประมาณนี้ combo คร่าวๆนะครับเดี๋ยวลึกๆอะไรเดี๋ยวผมไปอธิบายอีกทีในเกมเนาะมาดูในส่วนของ rune กันบ้างดีกว่าว่า patch นี้ผมใส่ rune เป็นแบบไหนนะครับก็อย่างแรก Rampage เหมือนเดิม Dragon Claw เหมือนเดิมแต่ตรงกลางเปลี่ยนไปครับเมื่อก่อนผมอาจจะใส่เป็น Assassinate สิบ เม็ดหรือ Assassinate ห้า ดูดเลือด ห้า ดูดเลือด สาม ดูดเลือด เจ็ด แต่วันนี้เนี่ยมาดูดเลือด สิบ เลยครับแล้วบอกเลยว่าการใส่ดูดเลือด สิบ เนี่ยทำให้ตัวละครเราเนี่ยแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยยกเว้นตายกลับบ้านไปนะครับเพราะว่ามันดูดแรงมากตีติดคีหนึ่งทีเนี่ยดูดเลือด สองร้อย สี่ร้อย ได้เลยนะครับคือดูดแบบแรงมากๆอ่ะนะครับแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยเล่นเซตนี้แต่ว่าข้อเสียก็จะวิ่งช้านะครับใครจะเล่นเซตนี้ก็ระวังด้วยนะครับส่วนใครจะเล่นเซตนี้ตามก็เดี๋ยวไปดูไอเทมเลยดีกว่าว่าไอเทมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนได้บ้างนะครับ ในส่วนของไอเทมครับตัวละครของลิงครับออกดาบฟาร์มเล็กมาอยู่แล้วเนาะในการทำให้ฟาร์ม creep ง่ายขึ้นนะครับได้ อี เอ็กซ์ พี จากมอนป่ามากขึ้นด้วยนะครับหลังจากนั้นผมไม่แนะนำนะ ให้ออกเป็นส่วนของแบบพวกดาบฟาร์มกลางดาบฟาร์มใหญ่ในตอนต้นต้นเกมเพราะว่าอะไรเพราะตัวละครของลิงเนี่ยออกดาบฟาร์มมันแพงครับขึ้นแบบต้องเงินเพิ่มประมาณพันห้าแต่ว่าลิงอ่ะมันเป็นตัวละครที่ตี cri แรงกว่าตีปกติ นั่นหมายความว่าต่อให้คุณแบบออกดาบแดง Soul Reaver ออก Broken Spear เผลอๆแม่งยังแรงไม่เท่าดาบ cri ชิ้นเดียวเลยด้วยซ้ำเพราะว่าตัวเนี้ยมันเน้นอัตรา cri นะครับเพราะงั้นเวลาเล่นเนี่ยก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปเนาะดาบฟาร์มเล็กเสร็จปุ๊บใครอยากเร่ง damage เยอะๆก็ออกเป็นถุงมือ cri หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นไปประมาณนี้ไปนะครับแต่ว่าเกมนี้ครับทุกคน เกมนี้เนี่ยถ้าเราเอาเป็น rune แบบดูดเลือดสิบเม็ดนะนะครับเราจะวิ่งช้ามากการที่ออกรองเท้าวิ่งเร็วในชิ้นที่สี่เนี่ยผมว่าบางทีมันอาจจะช้าไปเพราะงั้นเนี่ยบางครั้งก็ถามตัวเองแล้วกันว่าอยากจะได้อะไรระหว่างวิ่งเร็วกับตีแรงนะครับวิ่งเร็วกับตีแรงแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีมากๆนะครับคุณอาจจะออกรองเท้าแม่งเลยในชิ้นที่สองก็ได้ในการเอาไปวิ่งเข้า fight เข้า gank ทำเลนทำบวกอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าแบบเอ้ยรองเท้าอยากได้ damage ก็อยากมีทำไงดีก็อาจจะออกเป็นแบบ ดาบฟาร์มเล็ก ถุงมืออันนึงแล้วก็รองเท้าวิ่งเร็วนะครับในการเข้า fight ออก fight ในการล้วงคือจริงๆอ่ะถ้าเล่นสายเนี่ยผมแนะนำว่ารองเท้าวิ่งเร็วดีสุดนะเพราะว่ามันวิ่งช้ามากครับวิ่งช้ามากไม่มีสปิริตไม่มี assassinate อะไรเลยนะครับก็ใส่ไปอันเนี้ยน่าจะแบบเข้า fight ออก fight ได้ง่ายสุดนะครับคือเข้า fight ไปอะออก fight ก็ยากอยู่ดีอะแต่เออเข้า fight เร็วก็ดีครับจะได้ฆ่าไวๆประมาณนี้หรือว่าอะ ชิ้นที่สามได้คือแล้วแต่นะว่าจะสลับไปไหนนะครับแต่เกมนี้เนี่ยผมออกเป็นชิ้นที่สองแม่งเลยเอามาวิ่งงั้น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 เลยนะครับหลังจากนั้นครับออกมาเป็นดาบ cri ครับดาบ cri ในการแบบเพิ่มอัตราการ cri เนาะจะได้แบบ cri แรงขึ้นนะครับ cri เยอะขึ้น damage แรงขึ้นเวลาตีติด cri cri ก็จะแรงขึ้นด้วยออก cri เซนติหลังจากออกดาบ cri เสร็จปุ๊บนะครับถุงมือ cri แม่งจะเหลืออยู่ชิ้นเดียวนะครับเหลืออยู่ชิ้นเดียวเรามาขึ้นอะไรเราก็ยังไม่ขึ้นดาบฟาร์มใหญ่นะเพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ค่อยคุ้มผมก็จะแนะนำว่าให้ขึ้นไปในส่วนของ Slick Sting ขึ้น Slick Sting เสร็จปุ๊บไอถุงมือแม่งก็จะหายไปพอถุงมือหายไปเสร็จปุ๊บมันจะเป็นประมาณนี้คือเซตเนี้ยก็แรงมากๆแล้วครับหลังจากนั้นถ้าอยากจะเร่ง damage เนี่ยก็อาจจะไปขึ้นเป็นดาบฟาร์มขั้นเต็มก็ได้หรือว่าผมแนะนำถ้าเล่นตามผมนะครับถ้าเล่นตามผมบางทีเนี่ยผมเล่นเป็นแบบนี้ก่อน ผมขึ้นถุงมือก่อนเพราะถ้าแบบมีแค่เนี้ยอัตรา cri ของเราจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าถ้าขึ้นถุงเนี่ยไอถุง glove โง่ๆสามร้อยบาทเนี่ยจะได้อัตรา cri ประมาณ แปดสิบสี่ หรือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่แบบอัตรา cri ขึ้นหลักแปดแหละนะครับคือแบบ โอกาส cri บ่อยมาก แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับก็เลยแบบแนะนำว่าใครแบบดวงไม่ดีอะไรเงี้ยออกถุงมือ cri อีกอันนึงก็ได้แล้วค่อยขายทิ้งตอนแบบอยากจะขึ้นของอย่างอื่นอ่ะก็ไม่แย่นะครับประมาณนี้แล้วก็เป็นดาบฟาร์มครับเนี่ยขึ้นดาบฟาร์มมาเสร็จปุ๊บไอเทมชิ้นสุดท้ายก็จริงๆไม่เรียกว่าสุดท้ายหรอกไอเทมชิ้นที่ห้าเพราะเราสลับของไปมาไปมาไปมานะครับไอเทมต่อไปเนี่ยถ้าศัตรูบางเนี่ยออกเป็น Broken ถ้าศัตรูหนาเนี่ยออกเป็นมุลาในการเอามาตีศัตรูนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายท้ายสุดจริงๆเนี่ยเราจะออกเป็นสมมุติอยาก cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกเป็น Ifrit Claw นะครับ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆแต่ damage จะไม่ได้แรงมากหรือว่าอยากจะ cri เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Blitz Blade ก็ดูดีนะครับหรือว่า มาอยากจะได้ cri นะครับอยากจะได้ cri อยากจะได้ damage อยากจะได้ดูดเลือด เพราะไอเนี่ย Witchblade ก็ไม่มี damage Ifrit Call ก็ไม่มี damage มีแต่อัตรา cri และความเร็วในการโจมตี ถ้าอยากแรงอยากดูดเลือด อยากได้ cri นะครับก็เป็น Bow of Slaughter แต่ Bow of Slaughter ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าไม่สามารถที่จะกดได้คือเรากดได้จริงแต่มันไม่ได้ดูดเลือดให้นะครับเนี่ยสกิลติดตัวพิเศษ ดูดเลือดเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วิระยะไกลเท่านั้น เห็นปะระยะไกลเท่านั้นนะครับเท่ากับว่าระยะใกล้เนี่ยกดไปไอ้พวกฮีโร่ระยะใกล้กดไปเนี่ยมันก็ไม่ดูดนะครับคือมันได้แค่ stack ข้างบน เก้าสิบ สิบ สิบ อันเนี้ยได้แค่นี้นะครับข้างล่างไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าออกมากับลิงก็ไม่ได้แย่ครับประมาณนี้หรือว่าอยากจะแรงจัดๆก็เป็นดาบแดงเลยก็ได้นะครับแรงจริงแรงจัดเลยแต่ว่าก็ต้องลุ้นดวงนิดนึงเวลาตีอ่ะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาสไม่ออกอ่ะกับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เป็นโอกาส cri อ่ะก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกันนะครับประมาณนี้ในส่วนของเซตไอเทมลิงใน patch ปัจจุบันนะครับในส่วนของพลังแฝงเนี่ยก็จะใช้เป็นในส่วนของ Shadow Blade Deadly Claw แล้วก็ Devil Awakening นะครับในการทำให้ใช้สกิลหนึ่งสกิลสองตีเสร็จเปิด ulti ปุ๊บสกิลหนึ่งสกิลสองรี cooldown ใช้ได้ต่อฆ่าได้ต่อเร่ง damage ได้ต่อหรือจะหนีก็ได้ เนาะก็เป็นเซตนี้ไปแล้วก็ Act of Sacrifice เร่ง damage Blessing ในการเพิ่มอัตราการ critical จากไอเทมนะครับยิ่งออกไอเทม cri เยอะก็อัตรา cri เราก็ยิ่งเพิ่มเยอะขึ้นนะครับก็เหมาะกับลิงแบบสุดๆอยู่แล้วนะครับรูนก็อย่างที่บอกครับ Rampage Essence Reaver Dragon Claw นะครับเอามาเร่ง damage แบบเบิ่มๆคือลือนะครับ Essence Reaver ก็เอามาดูดเลือดแบบยับยับนะครับแบบตีดูดตีดูดตีดูดไม่ต้องกลับบ้านยกเว้นเราตายนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะทุกคนในส่วนของรูนไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมอะไรต่างๆนานาแล้วเข้าไปดูในเกมอีกทีนะครับยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นลิงใน patch ปัจจุบันสายดูดเลือด สิบ เม็ดนะครับเราจะมาเล่นให้ดูกันว่ามันจะดีกว่าสายดูดเลือด ห้า เม็ดหรือ Assassinate สิบ เม็ด Spirit สิบ เม็ดอะไรพวกนั้นหรือเปล่านะครับแต่อย่างแรกเนี่ยเรามาดูวิธีการฟาร์มการเดินเกมการอ่าน map ของเกมทุยของลิงใน patch นี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับของเกมอะไรล่ะอ่ามาครับการเล่นลิงครับตอนประมาณ ยี่สิบเจ็ด วิแนะนำให้ใช้สกิลสองมันจะได้ passive แล้วก็สกิลสองมันใช้ปุ๊บมันก็รี cooldown เลยนะครับ cooldown จะได้มาไวแล้วก็ได้ใช้สกิลต่อฟาร์มได้เร็วประมาณนี้นะครับการฟาร์มเนี่ยก็ตีไปเลยครับดวงดี creep ก็ตายเร็วดวงไม่ดี creep ก็ตายช้าแค่นั้นเองนะครับตอนที่ฟาร์มอยู่เนี่ยว่างๆก็มอง minimap ก็ได้เห็นปะเนี่ยถ้ามองใน minimap ก็จะเห็นว่านาคอสครับไปตีกับเทนอยู่เทนน่าจะไปไถ buff นะครับไถ buff ฟ้าโอเมนเข้ามาปิดนะครับแล้วก็อีฉานะครับอีชาเข้ามาทุบเรียบร้อยครับเทนตายไปก่อนหนึ่งตัวครับแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นลิงครับเออเราจะไปเวทศัตรูตอนต้นเกมผมว่าไม่ค่อยควรสักเท่าไหร่เพราะมันเล่นกับดวงเยอะนะครับเคลียร์ creep เสร็จถ้าเพื่อนโดนอาจจะไปช่วยได้ครับถ้าตีติด creep มันมีโอกาสตายตบป้าบอุ้ยพันสองไปได้เมื่อกี้นะครับแรงจัดนี่ครับเก้าร้อยโอ้โห จัดว่าดวงดีอยู่ครับ จัดว่าดวงดีอยู่กับผมที่ไม่ได้ออกของ cri นะครับ <laughs> ตอนนี้ผมออกแค่รองเท้านะครับออกแค่รองเท้าตุบติบนะครับแต่ตีติด cri ก็จัดว่าดวงเราก็แจ่มอยู่นะประมาณนี้ครับการเล่นก็ถ้ามีโอกาสฆ่าซูก็ฆ่าไปนะถ้าไม่มีก็สามกองแท็กกลางหรือเอา creep กลางแล้วฟาร์มสามกองต่อนะครับหลังจากนั้นก็คือ หาเงินได้รองเท้าแล้วก็ขึ้นถุงมือคีอะไรพวกนี้ไปนะครับแต่ว่าถ้าใครเคยดูคลิปก่อนผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่แล้วทำไมเมื่อก่อนพี่แม่งแบบออกถุงมือคีก่อนแล้วทำไมตอนนี้พี่ออกรองเท้าก่อนล่ะครับพี่นะครับก็ด้วยความที่ว่าผมเนี่ยตอนเนี้ยนะครับเล่นเป็นสายดูดเลือดสิบเม็ดดูดเลือดสิบเม็ดอ่ะมันวิ่งช้านะครับแบบวิ่งช้ามากๆเลยก็เลยออกรองเท้าก่อนนะครับอาจจะ damage ในตอนต้นเกมเนี่ยพึ่งดวงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าหลังจากได้รองเท้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เออออกถุงมือคีสามถุงเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่แบบอยากจะแรงนะครับอยากจะมีโอกาสติดคีมากขึ้นก็ถุงมือคีก็ได้ ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ฟาร์มเสร็จปุ๊บเอ่อดัน wave creep เสร็จปุ๊บก็แนะนำให้เอา objective ใหญ่สักอันนะครับถ้าเอาได้นะครับสำหรับลิงผมก็แนะนำให้เอาที่มันแบบอยู่ไกลๆจาก fight นิดนึงอะนะครับเพราะตัวมันใช้ skill หนึ่งทีตีหนึ่งครั้ง skill หนึ่งทีตีหนึ่งครั้งแล้วก็หมด skill แล้วพอหมด skill ก็จะเริ่มอ่อนแล้วนะครับก็สมมุติเราไปเปิดมังกรหรือเปิด dark ให้ใช้ skill หมดศัตรูโถมเราตายนะครับเพราะงั้นผมเลยให้เอาแบบเอา objective ในเลนที่แบบไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับประมาณนี้จริงๆเทคนิคการเล่นอ่ะ จะเห็นว่าเอา objective เสร็จใช่ป่ะนาคอสเอามังกรเสร็จปุ๊บเอา buff ฟ้าผมผมเนี่ยก็จะเอาเหมือนกันแต่ว่า buff ฟ้ามันไม่เกิดเพราะเทนไปไถเล่นนะครับผมลืมเออตีไปครับนี่มันตายไปนะครับการล้วงก็เหมือนเดิมหายตัวจากพุ่มไปตีหนึ่งที ulti ตีหนึ่งทีเพื่อหยุดศัตรูนะครับหรือว่าถ้าตีฟรีๆก็ skill หนึ่งตีหนึ่งที skill สองตีหนึ่งที ulti ตีหนึ่งทีก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะเนี่ยฟาร์มไหมครับ แยกเอาแยกไปเย็นไปถ้า fight มันดูหนักหนาตีไม่เข้าจริงๆก็ไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับลิงในตอนต้นเกมไม่ได้แบบแรงอะไรขนาดนั้นอ่ะ คือถ้าศัตรูเลือดเต็มอ่ะ <laughs> ผมก็ว่าแบบมันก็ไม่ค่อยน่าเข้าสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าศัตรูเลือด low เนี่ยก็เข้าก็ได้ครับแต่ ถ้าศัตรูเป็นตัวบางก็สู้กับแม่งก็ได้ครับถ้าเราคิดว่าดวงเราดีนะแบบเนี้ยแวนแม่งไม่เลิกนะครับเล่นไม่เลิกเขาเรียกเล่นไม่เลิกทุบหนึ่งทีติดคิทุบอีกหนึ่งทีติดคิโอ้โหติดคิสองทีสามทีป่ะสองทีอ่ะสาม ตีสี่ทีติดคิสามทีดวงโคตรดีเลยครับแปะ แปะโอ้โหเนี่ยไม่ติดคิเป็นเรื่องปกตินะไม่ติดคีเนี่ยเรื่องปกตินะครับคุณผู้ดูแต่ว่าติดคีเนี่ยผิดปกติครับโอ้โหโคตรผิดปกติเลยผม <laughs> ผิดปกติจัดวันนี้ปกติเนี่ยของแค่นี้เนี่ยมันไม่ได้ติดบ่อยขนาดนั้นนะครับแต่จัดว่าดวงเราดีอยู่ครับเกมนี้ คีทุกดอกบอกเพื่อนรักครับ เนี่ยแล้วก็เล่นลิงก็เคลียร์สมมุติเล่นฟาร์มใช่ไหมเราก็เคลียร์ wave creep แล้วก็เดินเกมเคลียร์ wave creep แล้วก็เดินเกมไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่าเราไม่จำเป็นนะที่จะต้องแบบเฮ้ยเราจะไปแบบดักฆ่าดักฆ่าดักฆ่าอย่างเดียวนะครับหาเงินด้วยนะครับตัวของเรายิ่งมีของเยอะยิ่งเก่งยิ่งแรงอัตราคียิ่งเยอะยิ่งโหดนะครับพุ่งไปหนึ่งทีตีไปหนึ่งครั้งครับพันห้าพี่ว่าไง buff ฟ้าหายครับแต่นาคอสก็ไปตายตรงนู้นเนี่ย เนี่ย ตีรัวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นลิงนะก็ดักครับดักหาตบดักหาตีไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ skill อธิบายง่ายๆอย่างที่บอกไปเนาะ passive หลังใช้ passive การโจมตีของลิงจะเป็นการกระโดดไปทุบศัตรูซึ่ง damage จะแรงขึ้น skill หนึ่งหายตัว skill สองกระโดด skill ulti stun รอบตัว stun เสร็จปุ๊บสามารถกดหายตัวได้อีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับสำหรับ skill ของลิงเนาะอืม หลักๆเลยคือ passive ครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้ passive ทุกรอบ สกิลหนึ่งตี สกิลสองตี ulti ตี หรือถ้าอยู่ไกลเกินไปก็หายตัวทุบอะไรทุบก็ได้นะครับ ศัตรูจับเสร็จปุ๊บ เนี่ย คือผมกดตีไปแล้วเว้ย แต่ผมกดไม่ติด ผมถ้ามี passive อยู่แนะนำให้ตีก่อนแล้วค่อยใช้สกิลอีกทีนะครับ ไม่งั้นแบบ ไม่งั้นมันจะไม่คุ้มเนาะ ดักพุ่มครับ พอดักพุ่มเสร็จ ถ้าเราเจอตัวศัตรูสามารถหายตัวไปตบได้นะครับ ถ้าศัตรูไม่ได้อยู่ใต้ป้อม แต่เนี่ยอยู่ใต้ป้อมก็กระโดดแล้วก็ทุบแม่งเลยครับ ไม่ต้องหายตัวอยู่ เพราะต่อให้หายตัวไปแม่งก็เห็นเราถูกปะ <laughs> ก็เลยแบบกระโดดสกิลสองทุบแม่งเลย แล้วก็จะหนีก็ใช้สกิลหนึ่งทุบแม่งต่อนะครับ ทุบแล้วทุบอยู่ทุบต่อนะครับ สโลแกนของคนดีท่านหนึ่งนะครับ แล้วการออกไอเทมเซตนี้ครับ ใครที่ออกตามผมก็จะเกิดปัญหาหลงๆลืมๆปั๊บๆเปิดๆแบบผมแบบเนี้ย สมมติออกของครบแล้วจังหวะ fight นัวๆเนี่ย บางทีอ่ะผมเคยนะ เงินปาไปพันเจ็ดอ่ะ เพิ่งลืมว่าแบบ กูลืมซื้อของ <laughs> กูลืมออกของชิบหายแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเซตของตามผมนะครับ อย่าลืมไปเช็คด้วยว่าแบบเฮ้ย ของมันหมดแล้วเราต้องซื้อของต่อนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมีเงินแต่ว่าไม่มีของก็ไม่ได้คุ้มอะไรนะครับ มีเงินก็ซื้อๆไว้ก่อนครับ มีอะไรก็ซื้อๆกดๆไปก่อน ตอนนี้ถุงมือคิสองชิ้นนะครับ ดาบคิหนึ่งชิ้นปะถ้าจำไม่ผิด น่าจะใช่นะ ตียับ บอกเลยตียับ ตียับ ตีโผล่ตีโผล่ตีโผล่อะ เจอหน้าแล้วกระโดดไปทุบ กระโดดไปทุบ หายตัวไปทุบเนี่ยนะครับ แปะ แปะ ตัวแม่งแบบ ผมบอกเลยนะ ลิงเป็นตัวละครที่ใช้คำว่าโกงได้เลย ถ้าติดคิในช่วงต้นๆเกมเนี่ยนะครับ ตีปั๊บ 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 damage แม่งแรงมาก ซูมหาอนาคตเจออย่าง carry สงสัย carry ซูมบ่อยไปหน่อยครับ อืม อันนี้ผมกดมากับลูกเพจคนหนึ่งนะ กดมากับเออูชัยนะครับ ถ้าศัตรูบางๆเนี่ย เห็นเลือดแล้วเราคำนวณว่าเฮ้ยมันตายชัวร์ถ้าติดคิเข้าไปเลยครับ เข้าไปเลย ซัดมันเลยครับ ซัดมันแบบซัดคุณสวิงนะครับ เนี่ย เซตไอเทมของผมที่ผมออกหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากที่เคยทำคลิปมาทั้งหมดนะครับ ถ้าอยากจะแรงอาจจะเป็นแบบไอเทมชิ้นที่ห้าชิ้นที่หกอาจจะไม่ใช่ของเพิ่มคีละ อาจจะเป็นพวก Broken Spear หรือว่าเป็นพวกดาบแดงนะครับ แต่ถ้าอยากติดคีบ่อยๆก็อาจจะคีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เป็น Ifrit Call คีแล้วติดคีเวทเป็นดาบสายฟ้า หรือว่าคีแล้วมี damage มีดูดเลือดเป็นในส่วนของ Bow of Flutter นะครับ แล้วแต่นะ <coughs> เนี่ย ถ้าจะฆ่าเตียวเซียนแนะนำว่าให้เพื่อนปลดโล่มันก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเข้าไปฆ่ามันนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราไปทุบมันเนี่ย โล่มันแบบกัน damage หนึ่งฮิตป่ะ ทุบไปแม่งไม่เจ็บ เราเจ็บเองนะครับ อืม เจ็บเพราะเขาเหงาเพราะเธอเลยนะฮะ เล่นลิงก็พยายามดักพุ่มครับ ถ้าเราจะดักพุ่มเนี่ย สามารถที่จะหายตัวไปตามพุ่มต่างๆ แล้วก็แบบย้ายพุ่มอ่ะเนี่ย สมมุติจะไปย้ายจากพุ่มนี้ไปอีกพุ่ม เอาชิบหายกูตาย <laughs> หมูเพลิน กูตายนะครับ เรียบร้อย เวลาเล่นก็อย่างที่บอกว่ามอง minimap เยอะๆนะครับ ไม่มอง minimap ไม่อ่านเกมไม่คิดตามก็เป็นงี้แหละครับก็ตายครับเขาลุมมาโถมก็อย่างที่เห็นกำลังจะพูดถึงการย้ายพุ่มเลยนะครับการย้ายพุ่มสมมติว่าเนี่ยเห็นปะพุ่มใกล้ๆกันถ้าย้ายพุ่มเนี่ยตัวปกติก็เดินผ่านถูกปะแต่ลิงอ่ะถ้าจะแอบให้เนียนอ่ะผมแนะนำว่าหายตัวจากพุ่มสู่พุ่มจะทำให้ศัตรูไม่รู้ว่าเราเฮ้ยเรามาดักตรงนี้เหรอเรามาอยู่ตรงนี้เหรอแล้วก็เวลาฆ่าศัตรูมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้เลยเนาะอืมกระโดดนะฮะกระจึบกระจับกระดึบกระดับไปพี่ลิงเจอหน้านาคอสก็กระโดดทุบสักหนึ่งทีครับถ้าเขาอยู่ให้ฆ่านะ <laughs> เขาอยู่ให้ฆ่าทุบสักหนึ่งทีเขาไม่อยู่ก็ฟาร์มต่อนะครับการเล่นป่าเทคนิคง่ายๆนะครับอันนี้ควรรู้ไว้ทุกคนนะครับถ้าฟาร์มเสร็จบวกเสร็จ creep ป่าเกิดควรไปเอา creep ป่าครับควรไปเอา creep ป่าแบบควรมากๆเลยนะครับเห็นควรด้วยนะครับให้ไปเอา creep ป่าก่อนเพราะว่า creep ป่าเนี่ยคือหลุมปั๊มเงินของเรานะครับคือบางครั้งเราอาจจะติดบวกมากเกินมันก็โอเคมันก็ไม่ได้แย่แต่แบบอย่าติดบวกมากเกินไปจนแบบไม่เข้าป่าเลยเพราะว่าถ้าไม่เข้าป่าเนี่ยเราจะเป็นป่ากากที่จนมากครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเข้ามาเวทป่าเราแล้วก็มาปั๊มเงินแทนเราได้นะครับมันก็จะรวยชิหายวายป่วงเลยละครับทีเนี้ยอันนี้ก็แบบวิ่งหานะตามหาครับแอบดูที่รูเดิมฮะแต่เราก็รอนะถ้ามีเพื่อนเปิดมาเราก็ skill สองตบ skill หนึ่งตบ ulti ตบนะครับ ulti เสร็จปุ๊บมันก็รีนะเนี่ยรีเห็นไหมเปิดปุ๊บรี cooldown skill หนึ่ง skill สองให้ไวขึ้นถ้ามี Devil Awakening นะครับก็ได้เล่นได้ไหลเรื่อยๆครับเทนแม่งเลือดข้อตีนมากนะเทนอุชัยคุงเนี่ยอย่างที่เห็นนะคือถ้ามันมีโล่อะไอเตียวเซียนอะมีเกราะเราไม่ต้องไปตีมันหรอกครับตีไปตีหนึ่งตีสองเผลอๆเกราะไม่ยังอยู่ damage ไม่เข้า damage ที่สามถึงเข้าโดนแข็งตายก่อนประมาณนี้แล้วก็อย่างถ้าเล่นลิงอะออกรองเท้าเนี่ยไล่ล่าตัวพิ้วได้อยู่นะถ้าเขาเลือกที่จะหนีอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมตบป้าบวิ่งตามป้าบตบป้าบหนีกระโดดต่อตีป้าบป้าบหาย หายครับหายไปเลยหายไปในอากาศนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นไอเทมนะครับสามารถออกได้เต็มที่เลยนะครับว่าอยากจะไปสายไหนสายขี้ทุกดอกบอกเพื่อนรักไหมหรือว่าสายแบบแรงๆไปเลยนะครับเนี่ยไอเทมเจาะเหมือนกันถ้าศัตรูเป็นตัวหนาให้เปลี่ยนเป็นมุรามาสะถ้าศัตรูเป็นตัวบางให้เปลี่ยนเป็น Broken Spear นะครับแต่ถ้าศัตรูเป็นตัวบางแต่เสือกออกเกาะเยอะก็เป็นมุรามาสะก็ได้ครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะตีไม่เข้าเอานะครับขอบคุณครับอืมเอาง่ายๆถ้าศัตรูเกาะเยอะครับเราต้องออกมุรานะครับศัตรูเกาะน้อยออก Broken แค่นั้นเองอุ้ยนี่ฮะอันนี้ศัตรูเกาะเยอะแต่เรามีดูดเลือดครับเรามีดูดเลือดแบบสวยๆเรียบร้อยครับข้อดีของดูดเลือดสิบเม็ดครับอย่างที่เห็นนะผมว่าอันเนี้ยข้อดีของมันค่อนข้างจะชัดอยู่เหมือนกันเพราะลิงอ่ะตีแบบตี damage ทีแบบ สามพัน กับ creep เงี้ย สามพัน สองพันแปดร้อย อะไรเงี้ยดูดเลือด สิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก สามพัน สองพันแปดร้อย มันก็เยอะนะครับตบป้าบตบป้าบดวงคีมายังไงก็ตัวระเบิดนะ โป้งเข้าไป ตียับยับตียับยับเพราะเกือบ เกือบแห้ง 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 ตีป้าบป้าบสองพันเก้าดูมันดูดเลย ดูดทีสองร้อยดูดทีสี่ร้อยใช้ skill ติดคิดูดทีสี่ร้อยผมจัดไว้เยอะนะครับ เกือบห้าร้อยอ่ะสี่แปดสามอ่ะ เยอะจัดฮะสิบหกเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็อยู่สบายแล้วครับ ลิงอยู่ยาวยิงอยู่ยายอืม ลิ้นพันกันจี ลิงอยู่ยายๆด้วยนะ Bow of Slaughter ครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าโอ้พี่เล่น Bow of Slaughter ทำไมพี่ไม่กดเลยครับพี่นะครับ Bow of Slaughter หรือไอเทมชิ้นนี้กดได้แค่ฮีโร่ตีไกลนะครับตีไกลก็ตีใกล้ก็กดได้ แต่ไม่ทำ passive ออกมา หมายความว่ามันจะไม่ช่วยดูดเลือดไอ้ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ของแม่งอ่ะจะไม่ติดนะครับแต่ถามว่าออกมาทำไมในเมื่อมันกดดูดไม่ได้ ออกมาเพื่อเพิ่มอัตรา cri เพิ่มดูดเลือดและที่สำคัญครับเพิ่ม damage ครับผมออกมาแค่นี้จริงๆครับเพราะว่าไอเทมชิ้นอื่นแบบโบเอ่อเขาเรียกอะไรอีฟิตคอไม่ได้เพิ่ม damage ไม่ได้เพิ่มดูดเลือดดาบสายฟ้าก็ไม่ได้เพิ่มนะครับก็เลยออกเป็นเซตนี้ไปมันเพิ่มนะครับเห็นปะตีคีรัวๆคีตังเมโป้ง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  โอ้แรงจัด แรงโคตรนะ แรงโคตรๆ แล้วทำให้เราเวลาเจ็บเนี่ยฟื้นตัวเร็วขึ้นด้วยเห็นปะ ดูดเลือดแป๊บเดียวครับเลือดเด้ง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 ฮะ ขอทุบคุณจริงขอทุบคุณต่อโอ้โหไม่รอดอะ อันเนี้ยผมอะ ผมอะคิดว่าไออุชัยอะมันโดนจับแล้วไออุชัยคือใครไออุชัยคือเทน <laughs> ผมคิดว่ามันโดนจับแล้วผมก็เลยแบบมาแกไม่รอดแน่แวนฉันจะล้วงแกนะครับแม่งไม่มีจับเละ ก็อย่างที่เห็นแหละถามว่าลิงเก่งไหมมันก็เก่งแหละครับในการไปล้วงตัวละครหนึ่งตัวหรือสองตัวถ้ายืนติดๆกันเป็นตัวบางๆโดนตบแป๊บเดียวก็หายแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวแบบ แข็งปัดอะไรเงี้ยเป็นเสี่ยโอเมนเป็นพวกตัวละครขัดเยอะๆเป็นอีลูเมียอะไรเงี้ยลิงก็ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะครับกับการเอาไปยืนชนยืนเจอพวกแม่งเพราะมันโหดครับ มันโหดหน้าหมีมากพวกนี้นะครับต้องระวังนะครับต้องระวังด้วยเนาะ <coughs> ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เอลสุ ใครอยากดูคลิปอะไรก็ขอมาได้นะครับเดี๋ยวจะพยายามรีบเร่งทำให้นะครับช่วงนี้เนาะ ฟาร์มเนี่ยฟาร์มให้แบบสวยๆเหมือนมีคนขออะไรวะเหมือนมีคนขอมูลาดปะเดี๋ยวทำให้นะครับมูลาด อืมเอมิลี่อีกตัว ขอกันมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเอมิลี่เนี่ย เอมิลี่เซ็กซี่เซ็กซี่เนี่ย โอ้สามพันนะ ถ้าดาบแดงจะแรงกว่านี้นะครับแต่ว่านั่นแหละผมแบบ เขาเรียกว่าตัดใจไม่ลงและคงไม่ทำฮะดาบแดง เจอทุบไปเห็นปะทุบไปเกาะแม่งอย่างหนาครับโอ้โหธานี แทนที่ผมจะเป็นฮีโร่ บทจะเป็นฮีโร่เป็นไอโบ้เฉยเลยเศร้าเลย เตะฆ่าไปสองแล้ว ฮีโร่เขาแบบตัวฮาด้วยอิชานะครับผมก็เลยเล่นง่ายเลยเจออิชาคุง เจอหน้าอย่าลืมนะ หายตัวตบหายตัวตบ เฮ้ยแหวน พี่แหวน พี่แหวนเฮลซิงถาม โอ้โห เกือบอะ พี่แหวนเกือบตายอะ พานีไปนู่นแล้ว ผมใส่คุณจริงเนี่ยเรียบร้อย สามพัน ตีป้อม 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 เทนไม่น่าตายแล้ว การมีดูดเลือดนี่มันสวรรค์ดีๆนี่เอง เฮ้ยแต่เขาออกตัดเลือดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ทำไมผมตีดูดไม่มันเลยวะ ตีดูดไม่นัวดูดไม่มันเลย ไม่ได้เช็คด้วยว่าโอเมนออกอะไรครับ ประมาณนี้นะครับ การเล่นเทพลิงในแพทปัจจุบันนะครับ อืม การเล่นการฟาร์มการเดินเกมประมาณนี้เลยครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดโอ้โหค่าไปเยอะจังวะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่วยนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไปละจ้า